มาจ้า วันนี้ก็จะเสนอเป็นเมนูยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นของเราวันนี้ก็จะเป็นยำวุ้นเส้นใส่เห็ด ใส่หมูยอ ใส่หมูสับ ยำวุ้นเส้นของเราก็จะเน้นเผ็ด เปรี้ยว เค็ม มาดูเครื่องปรุงนะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีหมูยอ หมูสับ เห็ด พริก ใบขึ้นช่าย หอม มาได้เวลาปรุงกันแล้ว เราก็จะใส่พริก น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส แล้วก็ต่อด้วยบีบมะนาว บีบมะนาวเสร็จแล้วเราก็ทำการคนให้พริก น้ำตาล ผงชูรส และน้ำปลาเข้ากัน ก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง เสร็จแล้วก็ใส่ใบขึ้นช่าย หอม แล้วก็ต่อด้วยวุ้นเส้น เห็ด หมูยอ หมูสับ ใส่ลงไปจุกๆเลย เสร็จแล้วเราก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน คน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  คนไปสักพักสีเริ่มน่ากินแล้ว เราก็ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง ถ้ายังไม่แซ่บพอ เราก็เติมเครื่องปรุงเพิ่มไป แต่ถ้าแซ่บแล้วก็ตักใส่จานได้เลย เมื่อเราชิมแล้วว่าแซ่บแล้ว เราก็เตรียมตักใส่จานได้เลย พร้อมแซ่บกันละทีนี้